เอายังไงของเก้า ลื่นครับพี่น้องลื่นลื่น ท่อมันจะแตกนะ เอาพี่เลยเนี่ย เอานี่ เออเขาง่ายจังวะ ทางพี่เขาง่ายกว่า ท่อมันจะแตกนะ อันตรายครับพี่น้องท่อมันจะแตกลมหมดก่อนนะเล่นมากอะอันตรายนะ โอ้ยเสียวเลย <laughs> ท่อมันสิแตก ท่อมันสิแตกนะแปะปะปานะ นี่นี่ตัวนี้แหละนี่ แทงซ้ายอีก <laughs> หางกับพี่กายหางกับพี่ เอาลูกแทงซ้ายพี่อีก อ่าเห็นบอกแป๊บโคโลนะ หลักหางก็พูดคืน ใช่ใช่ไหม <laughs> มันเลื่อนครับเข้ายาก พิกัดโรงเรียนบ้านนาตราวฮะไม่ใช่นะ ฮะ แล้วมันเช็ดยังไงอีกแบบนี้ <laughs> ไปแล้วฝนตกแล้ว <laughs> นี่นี่เลยนี่ถอยเข้า ถอยมาในพุ่นเลย ถอยแทงซ้ายเอา <laughs> ฝนตกแล้ว
เรารถกระบอกมาถือได้ไหมเนี่ยรถพ่วง ถอยมาแล้ว
เราหัวพุ่นแล้วมัน เอาใหม่ครับ ฝนก็ตกแล้ว คืนคืนคืน คืนคืน สาวทำหน่อย ฝนตกเลยฮะโอ้โห งานหยาบเลย ไอ้โบกหยุดแล้วก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน เรามาถอยมาก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้มานานครับอ่านลายยาก ระวังตกทอนเด้อนะ เบียร์ซ้ายดิก เลยเลย ขึ้นขึ้น ตามตาม เลยเลย ซ้าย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  เทแล้วก็ได้วันนี้แหละ อีกอีก เออ ครับเทแม่เสร็จแล้วฮะตอนเทแม่เทลูกเออ ครับ คลิปนี้ก็ สิ้นสุดคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ รอชมคลิปต่อไปคลิปที่สองนะฮะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ